สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราอยู่ในเรื่องรูปเรขาคณิตนะคะ อ่ะเราไปดูกันนะคะว่ารูปเรขาคณิตที่เราจะเรียน เราจะเรียนกันในเรื่องอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ ความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยม สอง จุดภายในและจุดภายนอก และสาม แทนแกรมนะคะ อ่ะนักเรียนรู้ไหมคะว่ารูปเรขาคณิตเนี่ยจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง เออลองมาดูกันนะคะ ต้องประกอบด้วยจุด เส้นโค้ง เส้นตรง และระนาบนะคะ ต้องมีทั้งสี่องค์ประกอบนี้ถึงจะเรียกว่ารูปเรขาคณิตนะคะ เออถ้าพูดถึงรูปเรขาคณิตแน่นอนนะคะ นักเรียนทุกคนเคยเรียนมาแล้ว รูปเรขาคณิตมีอะไรบ้าง มีรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม ทรงสี่เหลี่ยม และทรงกระบอกนะคะ อ่าในเรื่องรูปเรขาคณิตที่เราจะเรียนนะคะ เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องความยาวของรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นเราจะจึงต้องรู้จักรูปสามเหลี่ยมก่อน รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปปิดนะคะ ก็คือไม่มีช่องเลย แล้วก็มีด้านทั้งหมดสามด้าน หนึ่ง สอง สาม อ่า การหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือนำด้านทั้งสามด้านมาบวกกัน ก็จะได้ความยาวรอบรูปนะคะ อ่า ความยาวของรูปสามเหลี่ยม ในรูปสามเหลี่ยมใดๆ ถ้านำด้านสองด้านของรูปสามเหลี่ยมมารวมกัน จะยาวกว่าด้านที่สามเสมอ อันนี้จำให้ได้เลยนะ อ่า ลองมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ จงสร้างรูปสามเหลี่ยมให้มีด้านทั้งสามยาวเท่ากับ สาม ห้า และ เจ็ด เซนติเมตร อ่า อย่างแรกนะคะ นักเรียนก็ต้องเตรียมไม้บรรทัด แล้วก็เลือกสร้างด้านหนึ่งด้าน เลือกสร้างสามหรือห้าหรือเจ็ดก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้ครูเลือกสร้างด้านที่มีเจ็ดเซนติเมตรนะคะ อ่า ต่อไป สร้างด้านที่มีสามเซนติเมตร และห้าเซนติเมตรนะคะ ครูจะได้รูปสามเหลี่ยมออกมา อ่า จากที่เรารู้มาว่าด้านสองด้านบวกกันจะมากกว่าด้านที่สามเสมอ ครูลองเอาสามบวกห้ามากกว่าเจ็ดไหมคะ อ่า มากกว่า ต่อไปสามบวกเจ็ดมากกว่าห้าไหมคะ มากกว่า ห้าบวกเจ็ดมากกว่าสามไหมคะ มากกว่า แสดงว่าด้านสองด้านบวกกันมากกว่าด้านที่สามเสมอ ดังนั้นจะได้รูปสามเหลี่ยมที่มีทั้งทั้งสามด้าน ยาวด้านละสาม ห้า และเจ็ดเซนติเมตรนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ จงสร้างรูปสามเหลี่ยมให้มีด้านทั้งสามยาวเท่ากับ สอง สาม และแปดเซนติเมตร อย่างแรกนะคะ นักเรียนก็นำไม้บรรทัดมาหนึ่งอัน จากนั้นนักเรียนเลือกสร้างเส้นใดก่อนก็ได้นะคะ สองเซน สามเซน หรือแปดเซนก็ได้ ในที่นี้ครูเลือกสร้างแปดเซนติเมตรก่อนนะคะ ก็คือใช้ไม้บรรทัดวัดแปดเซนติเมตร จากนั้นครูก็สร้างเส้นที่มีสองเซนติเมตร และสามเซนติเมตร อ่า จากที่เรารู้มาว่าถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านสองด้านบวกกันจะต้องมากกว่าด้านที่สามเสมอ ครูก็เลยลองเอาด้านสองด้านมาบวกกัน ก็คือเอาสองบวกสามมากกว่าแปดไหมคะ อ่า ไม่ใช่ สองบวกแปดมากกว่าสามไหมคะ มากกว่า แล้วถ้าสามบวกแปดมากกว่าสองไหม ก็มากกว่า แต่จะมี จะมีด้านสองด้านที่บวกกันแล้วน้อยกว่าด้านที่สาม จึงทำให้รูปนี้ไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ดังนั้นไม่สามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ ตัวอย่างที่สาม จงสร้างรูปสามเหลี่ยมให้มีด้านทั้งสามยาวเท่ากับ สามจุดห้า สี่จุดสอง และ ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ อ่า ครูเลือกสร้างด้านที่มีความยาว ห้าจุดห้า นะคะ นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดไปที่ ห้าจุดห้า เซนติเมตร จากนั้น สร้างด้านที่มีความยาว สี่จุดสอง เซนติเมตร และด้านสุดท้ายนะคะ ด้านที่มีความยาว สามจุดห้า เซนติเมตร จากนั้นเราก็มาหาว่าด้านสองด้านบวกกันมากกว่าด้านที่สามหรือเปล่า อ่า สามจุดห้า บวก ห้าจุดห้า มากกว่า สี่จุดสอง ไหมคะ มากกว่า สามจุดห้า บวก สี่จุดสอง มากกว่า ห้าจุดห้า ไหมคะ อ่า มากกว่า และ สี่จุดสอง บวก ห้าจุดห้า มากกว่า สามจุดห้า ไหมคะ อ่า มากกว่า แสดงว่าอันนี้เป็นจริงทุกด้านทุกคู่บวกกันเลย ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า จึงเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทั้งสามยาวด้านละ สามจุดห้า สี่จุดสอง และ ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ อ่า วันนี้เสร็จแล้ว งานที่ต้องส่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่หนึ่ง ใส่สมุดคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่หนึ่งของวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ มีทั้งหมดสามข้อใหญ่ ถ้าใครสงสัยข้อไหนหรือทำไม่ได้ข้อไหนนักเรียนสามารถสอบถามครูได้หรือว่าเปิดคลิปย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะ วันนี้เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ